เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้หันไปทางไหนก็มีแต่ร้านขายมือถือ จะห้างเล็กห้างใหญ่หรือร้านนอกห้างก็มีไม่น้อย จะซื้อมือถือสักเครื่องเดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่ายมาก แต่สำหรับร้านขายมือถือถือว่าเป็นงานที่ยาก ต้องทำการบ้านอย่างหนักเพื่อสู้กับคู่แข่ง คนซื้อมีมากร้านขายก็มีมากเช่นกัน ทำอย่างไรร้านมือถือรายเล็กจะอยู่รอด ปัจจุบันคนมักจะค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนซื้อ ดังนั้นข้อมูลจึงเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการก่อนซื้อมือถือ เพื่อเปรียบเทียบรุ่น หาข้อดีข้อเสีย บทวิเคราะห์วิจารณ์จากกูรูทั้งหลาย ที่ร้านต้องทำคือใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเป็นตัวช่วยในการนำเสนอข้อมูล นำข้อมูลมาลงเว็บไซต์หรือเพจภายใต้ชื่อร้านตัวเอง โดยต้องหาความแตกต่างเพื่อสร้างความโดดเด่น สร้างภาพจำให้ลูกค้านึกถึง และอย่าขายของอย่างเดียว ให้ความรู้กับผู้คนด้วยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เป็นประโยชน์ และข้อมูลเด็ดคือรีวิวที่ผู้คนส่วนใหญ่รอคอย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ พร้อมกับสังเกตกระแสตอบรับว่าผู้คนชอบเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรมากกว่ากัน โดยดูได้จากคอมเมนต์ ยอดไลค์ยอดแชร์ และชื่อของร้านก็จะเริ่มค่อยๆ เป็นที่รู้จักมากขึ้น นี่เป็นหลักการการสร้างความโดดเด่น โดยการนำร้านลูกตู้ที่มีหน้าร้านเปิดขายเหมือนๆกัน เรียงติดกันเป็นพืชราวกับมีเจ้าของเดียว แทบจะบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีกำลังซื้อจากลูกค้าเก่าก็ต้องอาศัยพึ่งโชคเข้าข้าง เพื่อจะให้ลูกค้าเลี้ยวเข้าร้านเรา เพราะร้านก็เหมือนๆกัน เปิดติดกัน โอกาสที่เราจะได้ลูกค้าจึงน้อยลง เราจึงต้องสร้างความโดดเด่นให้ร้านเราเอง โดยหาความแตกต่างที่ร้านอื่นให้ลูกค้าไม่ได้ แต่เราให้ได้ นั่นคือข้อมูลมือถือหรือรีวิวมือถือบนโลกออนไลน์นั่นเอง ลองใช้ชื่อรุ่นมือถือที่เราต้องการหาข้อมูลไปค้นในอินเทอร์เน็ตดู ก็จะเห็นได้ว่ามีข้อมูลเยอะแยะมากมายแสดงผลขึ้นมา ถึงตรงนี้แล้วบางคนอาจจะบอกได้ว่าแล้วจะต่างอะไรกับร้านตู้กระจกที่เรียงรายกันบนห้าง เพราะในอินเทอร์เน็ตก็มีคนทำข้อมูลไว้เยอะแล้วมากมายหลายเว็บไซต์ ก็ต้องบอกว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแล้วก็จริง แต่การสร้างสรรค์เนื้อหาให้โดนใจหรือเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนั้นมีมากมายหลายวิธี พูดง่ายๆ คือไม่ใช่ทุกคนที่จะสร้างคอนเทนต์ได้โดนใจใครทั้งหมด เมื่อมีความหลากหลายในการสร้างสรรค์เนื้อหา ก็แสดงว่ายังมีพื้นที่ให้เราคิดและออกแบบการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ ถึงตรงนี้แล้วคงมีคนสงสัยว่าเนื้อหาแบบไหนล่ะที่จะโดนใจ ต้องบอกก่อนว่าการทำคอนเทนต์ออนไลน์ไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัว ต้องลองทำหลายๆแบบและจะทราบเองว่าผู้คนต้องการเห็นเนื้อหาแบบไหน อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นว่าอย่าขายของเพียงอย่างเดียว ลอง Live ดูสักครั้งเพื่อหยั่งตลาดดูว่าคนชอบแบบไหนเพื่อเป็นแนวทางในการทำคอนเทนต์ต่อไป ทำไมขายดีต้อง Live ทุกวันนี้คอนเทนต์ที่เป็นรูปแบบคลิปไม่ว่าจะสดหรือบันทึกไว้มักจะได้รับการสนใจเป็นอันดับต้นๆเสมอ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่คลิปหรือ Live อย่างเดียว ควรมีผสมกันไป อย่าเน้นปริมาณ ให้เน้นที่คุณภาพของเนื้อหาและความสม่ำเสมอที่เหมาะสม แต่ถึงอย่างไรการขายของออนไลน์ด้วยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตก็ยังมีเรื่องให้ต้องตั้งข้อสังเกตกันอยู่ คือความรู้ด้านการทำคอนเทนต์ดิจิทัลออนไลน์ เพราะการขายในรูปแบบนี้ได้ผลก็จริง แต่ผู้ใช้เทคโนโลยีต้องเข้าใจเรื่องระยะเวลาที่ต้องรอให้เกิดผล ความรู้ความเข้าใจในการทำคลิป การถ่ายทำ การตัดต่อ อุปกรณ์ต่างๆที่ต้องมีเพิ่มเข้ามาในการผลิตคอนเทนต์ ซึ่งถ้าร้านขายมือถือบางร้านที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ อาจจะว่าจ้างทีมงานมาผลิตสื่อในส่วนนี้ให้ ซึ่งต้องมีการลงทุนเพิ่ม หรือหากผลิตเองได้ การที่ร้านจะเป็นที่รู้จัก หรือมียอดขายเพิ่มจากการทำคอนเทนต์ออนไลน์ ก็ต้องใช้เวลา ส่วนจะนานแค่ไหนต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่ร้านได้ทำลงไปว่าทำอะไรไปบ้างในช่องทางไหนอย่างไร ทั้งหมดล้วนเป็นตัวแปรที่ส่งผลลัพธ์ทั้งสิ้น และนี่ก็เป็นข้อควรระวังที่ร้านขายมือถือต้องรู้ ต้องทำความเข้าใจและวางแผนก่อนที่จะหวังผล เพราะถึงแม้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตจะเป็นเครื่องมือที่ดี แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นในวันสองวัน